ก็สวัสดีนะครับวันนี้เช้าว,วันอังคารน,นะครับเวลาก็หกโมงเช้า,ชานับมืดมืดฝนสักหน่อยนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตไก่กันให้ดูนะครับหลังบ้านก็จะรอกๆนหนึงนะครับเป็นเคร์ข้างบ้านไปด้วยนะครับลงบานใบ 1ิหต้นนะครับปามก็ถูกเหลือเกินนะครับนี่อันนี้วัวนะครับวัวก็ขายออกไปสามสีตัวแล้วนะครับนี่นะเป็นจะมีรุ่นลูกอยู่นะครับน,นี่ก็ลงเดินได้แล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูกันนะครับ มันมันจะมีไข่อยู่หนึ่งลูกนะครับที่น่าจะเน่าแล้วนะครับเพราะว่ามันยังไม่แตกแล้วก็ไก่ก็ลงเดินได้แล้วนะครับก็กับลูกไก่ก็สองสี่หกเจ็ดตัวนะครับนี่นครับ สมาชิกใหม่ของเรานรับเจ็บตัวนรับสีขาวก็สีดำสามนับแม่เขานะเดี๋ยวจะจับแยกไปนรับ อดีอย๋ยเดี้ยขังไว้ในนี้ดีกว่านะมันก็อยู่ในนี้นี่นะเดี๋ยวเอาลูกไม้เขานะ ชิไมต้องเดินผมไม่ได้มีโครงงานบาลแบบไม่ติดดินนะครับอันนี้ใช้ติดดินไปก่อนคนระับอยู่กับแม่เขาก็พอได้อยู่จริงๆก็อยากให้แบบแม่อยากให้เขาลงดินก่อนคนระับ แล้วก็มีไข่อีกสี่ลูกนะกกกตัวนับสองตัวนับมันไข่อีก,กวนกันนะนี่ะครับไปก็อยู่ในนี้ไปก่อนครับอันนี้ก็ทิ้งครับน้องไบ ่ไขน่านะครับนี่นะครับฟองเขานะครับเล็กเต่เร็วมากนะครับตอนนี่นะครับ โอเคนะครับนี่นะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันแบบตรงนี้กะว่าจะทำเป็นสวนผสมด้วยนะครับจะมีปลูกผลไม้แล้วก็ปลูกปาล์มไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันให้ดูใหม่นะครับคลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกด like, ไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ด้วยนะครับขอตัวลาไปก่อน,นครับสวัสดีครับ